ก็ สวัสดีครับนานา นักตกปลาทุกท่านนะครับและ ท่านผู้ชมนะครับ ที่ชื่นชอบในการตกปลานะครับวันนี้ผมอีดสายแท้ง ก็มาตกปลาเล่นกันนะครับวันนี้ก็ มาในคาบชุดทำงานเลยนะครับผมพอดีเพิ่งเลิกงานกันมา เพราะว่า น้ำระบายลงมาครับมีพวกปลาสวายปลาดุกนะครับ ก็เลย มาลองตกกันเล่นดูครับ วันนี้ไม่รู้ว่าจะรอดแห้วหรือเปล่านะฮะต้อง ต้องคอยติดตามครับผม บรรยากาศดีครับก็ แดดร่มลมตกครับนะนะ น่าจะได้ตัวอยู่ครับ อ้าวตาย โอ้โห
สวัสดีครับผม
<laughs>
วันนี้ไม่สัญญานะว่าจะเอาตัวมาให้ แต่ความมันคงมีแน่นอนครับ
แล้วทำไมเสื้อผ้าไม่เปลี่ยนก่อน
โอ้ยลักษณะนี้แล้ว <laughs> เปลี่ยนก็ไม่ทันสิครับ
<laughs> นี่เวลาเร่งด่วนครับนะนะก็เลยรีบออกกันมาครับเลิกงานก็ รีบมาเลย กะจะมาหาปลาให้นะนะ ได้ชมสักหน่อย
ของมันเข้าเส้นแล้วครับ ต้องรีบหน่อย
ครับผม ติดตามครับนะนะ เอา
สวัสดีครับผม วันนี้เป้นะครับ เป้สายแทงครับผมวันนี้มาในคาบชุดทำงานนะครับผม วันนี้มาตกปลาดุกของสองครับ ฝั่งนี้ปลาสวายนะครับ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันครับ เดี๋ยวเอาตัวมาดู
โอเคครับเบ้อ้าวเพชรน้องเพชรสายแทงโอ้โหแทงนักทักทายนะนะครับ
สวัสดีครับผมเพชรสายแทงครับผม วันนี้เรามาล่าปลาสวายกันครับผม มีตัวแน่นอน
ครับผม วันนี้ก็ กำลังจะตีปลาสวายนะครับ วันนี้ก็ใช้เบ็ด นะครับประมาณเบอร์ สิบสอง สิบสามนะครับ แล้วก็ ขนมปังฟาร์มเฮาส์ครับผม ก็ลองหลายอย่างครับอันนี้ลองเกี่ยวแบบ ไม่ร้อยไม่ไรนะครับนะก็เกี่ยวเข้าไปเลยครับ ก็ม้วน ม้วนเข้าไปเลยครับ ม้วนแล้วก็กด กดกดแบบนี้ครับกดที่ตูดเบ็ดกับสายเอ็นไว้นิดนึงครับ อันนี้ก็อยู่แล้วครับในตรงนี้เดี๋ยวลงน้ำไปตรงนี้ก็จะ ฟูนะครับ นี่ครับ ลองตีขนมปังเปล่าดูก่อนครับผม
สวัสดีครับนะไส้เดือนครับ ตัวเป็นๆหมายปลาดุกเช่นเดิมครับ ซึ่งไม่เคยได้สักทีช่วงหลังมานี้ ไม่ค่อยได้ออกไปไหนครับ เกี่ยวแบบสไตล์ตัวเองครับผม หาสไตล์ไม่เจอก็ เอาสไตล์ตัวเองก่อนนะครับ ร้อยเป็นขดเกลียวไปเลย แต่อย่าเบ็ดโผล่นะครับ ปลาสัมผัสมันจะไม่กินครับผม อ่า ตอนนี้ได้ทีละ เดี๋ยวขอไปลองก่อนนะครับ ได้ตัวเดี๋ยวมาโชว์ครับผม ตามนี้เลย
ทำให้เราตกไม่มา ครับผมแล้วทีนี้ก็จะลองเกี่ยวเป็นแบบร้อยมะลัยนะครับ ก็ง่ายๆครับฉีกขนมปังเป็นแผ่นหนึ่งก็ประมาณสัก ฉีกให้ได้เก้าชิ้นนะครับแล้วเราก็พับ พับแล้วกดตรงกลางครับผม กดให้แน่นนิดนึง แล้วก็เบ็ดเจาะเข้าไปครับ เจาะแล้วก็แทงทะลุไปเลยครับผม นะครับ แบบนี้ครับ เจาะแล้วก็ลอยเข้าไปเลยลอยเข้าไปในสายชิ่งเลยครับ ครับพอร้อยเสร็จก็จะเป็นรูปเนี้ยครับผม เป็นชั้นๆครับ แล้วเราก็เก็บ เอาเบ็ดเก็บปลายเบ็ดนะครับ เก็บปลายเบ็ดก็คือเกี่ยวเข้าไปนะครับ เหมือนเดิมครับ แล้วก็พันเก็บ เล็กๆครับ แล้วเราก็ลูดมาลัยที่เราร้อยลงมานะครับลูดลงมา ลูดลงมา เอาชิ้นบนนะครับกดกดกระสายไปนิดนึงแน่นๆนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ มาลัยที่เราร้อยเนี่ยมันเลื่อนขึ้นไปด้านบนนะครับ พอเราได้แบบนี้เสร็จปุ๊บถ้าเราใส่หัวเชื้อเราก็ใส่ได้เลยนะครับขั้นตอนนี้นะครับ แต่ถ้าเราไม่ใส่หัวเชื้อเราก็บีบ บีบ แผ่วๆมือนะครับไม่ต้องแรงมาก ประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยวลงไปในน้ำ ขนมปังก็จะแตกตัวเองครับผม ถ้าเราบีบอย่างนี้ก็ดีอย่างคือเวลาเราตีเนี่ย มันก็จะไม่ต้านลมครับ แล้วก็ไม่แตกกลางอากาศนะครับผม กำไปเลยครับ พอประมาณ แบบนี้ครับ โอเคครับตามล่าตัวต่อไปครับ ไม้นี้จะโดนหรือเปล่าครับ โดนแต่สวะครับโอ้โหผักตบเยอะมากเลยครับผม น้ำระบายลงมาครับ เนี่ยครับผมสภาพหมายในช่วงนี้นะครับน้ำลงครับน้ำลงมาจากทางเหนือทาง เอ่อคลองลัดโพเปิดมานะครับก็ มีผักตบชวานะครับ ลอย ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ อันนี้เป็นแม่น้ำเจ้าพระยาครับผม เอ่อลอยมาติดสายเบ็ดครับ เป็นสิ่งที่ กวนใจตลอดครับผม อ้าวเพชรว่าไงครับ
ครับผม ก็บรรยากาศดีครับผม วันนี้ลมเย็นดีแต่ว่าผักตบเยอะไปหน่อยครับผม ครับผม หาตัวกันต่อไปครับ
ครับ
ครับผม
อ้าวตาย คนหลังคัน
โห
ขังคันหรือคันหลังก็ไม่รู้ <laughs>
นิดนึงก็เอา
ครับอุ้ยย้อนแสงมาเนี่ย ย้อนแสงครับย้อนแสงนิดนึงอ่าครับเป็นไงครับตาย
<laughs> รอ รอตัวอยู่ครับผมตอนนี้ตัวยังไม่ได้ครับมีแต่ผักตบครับเต็มเลย
มี ดึงบ้างไหม
ดึงครับพี่เมื่อกี้ดึงขึ้นแทบไม่ทันครับผักตบครับ
อืม เดี๋ยวเราไปดู เลิกงานมาแล้วครับแต่หมงหมวกยังไม่ถอดเลยครับผม รักการรักงานน่าดูเลยเป็นไงครับ
ตอนนี้
เป้
เรื่อยๆครับยังไม่ได้เลยนะเนี่ย
เรื่อยๆครับ
ยังนิ่งอยู่เลยครับ
อันนี้ตกปลาอะไรครับ
เอาตกปลาดุกครับผม
อ๋อโอเคโอเค
หมายสวยอยู่แต่ยังนิ่งอยู่เลยครับ
โอเคครับ ก็ ติดตามชมกันต่อไปครับนะนะ ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวจะ ทีมงานก็จะ พยายาม หาตัวครับ ไม่รู้วันนี้จะ รอดแห้วกันหรือเปล่าต้องคอยดูครับผม ตามชมครับ
จัดไป
สวย ยอดครับมือใหม่ครับผมตีเบสครับ
จับสายไหมพี่
<laughs> อยากจะเป็นเซียนก็ต้องอย่างเงี้ยครับผม
แวก
อืมได้ละ
โอเคเรียบร้อยครับ เริ่มเป็นแล้วครับ ต้องปั้นไว้ก่อนครับเดี๋ยวออกอ่างเก็บน้ำเที่ยวหน้าครับต้องลุยครับ ยอด
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว
จะได้ชัด
มีคน ลูกพี่เขาแจ๊ดวานอยู่บอกว่าจะซื้อให้ก่อน
ได้ครับไม่มีปัญหา
พวกนี้
ซื้อให้ก่อนพอดาว
เอารุ่นไหนรุ่นนี้ก็ได้
ผ่อนฟรีฟรีเปอร์เซ็นต์สิบเดือนอ่ะศูนย์เปอร์เซ็นต์สิบเดือน
<laughs>
เดี๋ยวพี่จัดให้
เอาได้ได้ได้ถ้าจะเอาบอก ราคาไม่ไม่แรง
ครับประมาณ
พระอาทิตย์ตกดินแล้วครับผมท่านผู้ชม ก็ ยังไม่เจอตัวครับ
เอาเอาลงเอาลงก่อนไหมพี่
อ่า
พอแล้วใช่ไหม
โอเค
ลืมลืมเหมือนกันแล้ว
โอเคครับ ซ้อมตีกันครับวันนี้มือใหม่ครับ โอเค
สอง
โอเค
อันนี้มันไอ้เสกโลโซโลกยานี่หว่า
เอาดิ กดอะกดรัวๆเลย
หนึ่งสอง
ตอนนี้ก็ ทุ่มกว่าแล้วครับ พอดีว่าต้อง เอ่อกลับไป รับพนักงานครับผม ก็วันนี้ก็ไม่ประสบผลสำเร็จครับยังไงก็ขอโทษนะนะแล้วก็ ท่านผู้ชมด้วยนะครับเอ่อที่ไม่ได้ตัวนะครับผม ไว้โอกาสหน้า ในทริปนี้ ทีมงานสายแท้งนะครับก็ จะมาหาตัว ให้นานาและท่านผู้ชมได้รับชมนะครับผม ครับ เหลืออยู่สองคนครับ
ครับผม รับประทานแนวครับวันนี้ เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวผมหาตัวให้ครับผมสวัสดีครับผมเพชรสายแทงครับผม
ครับ
วันนี้เรามาล่าปลาสวายกันครับผม
ขอบคุณครับผม
มีตัวแน่นอน
บรรยากาศดีเหมือนเดิมครับยามค่ำคืนครับผม ยังไงแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทีมงานสายแท้งด้วยนะครับ วันนี้ก็พยายามเต็มที่แล้วครับนะนะ ไม่มีปลาเลยไม่มีตัวเลยครับผมทั้งปลาสวายทั้งปลาดุกเลยครับ มี ทีมงาน มาตกกันหลายคนอยู่ครับก็ไม่ได้ตัวเหมือนกันครับ ตกปลาธรรมชาติครับผมทำใจครับ ขอบคุณที่ เข้ามารับชมนะครับ